แกไม่หยุดด้วยนะประเด็นนะ โอ้ยเอ็มโคตรพิว อ่ะพร้อมนะ หาก่อน เอาใครดี ยัดไอ้เหี้ยเฉยไหม เอาปะ ยัดไอ้เฉยไหมไอ้เฉยไหม เนี่ยเสาร์อาทิตย์มีอยู่เสาร์อาทิตย์มีอยู่ ไอ้เฉยด้วยไอ้เฉยก็อยู่ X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  เฉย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  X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 
บอกให้อยู่เฉยๆหรือว่าอะไร
อะไรนะ
บอกอยู่เฉยๆเหรอ
อยู่เฉยเฮียอะไรไอ้เฉยไอ้สัตว์ ไอ้เฉย ไอ้กอล์ฟ stream อยู่ปะไอ้กอล์ฟ stream อยู่ปะ
เอ็มเสร็จแล้ว
ปีนี่ เอ่อใครวะสกอต ไอ้กอล์ฟ stream อยู่ปะ ไม่เห็นมีไอ้กอล์ฟเลย ไอ้ก๊อฟไม่ไม่อยู่ เอาเฉยก่อนดิเอาเฉยก่อนดิ
ที่ยืนอยู่หน้ารถประจำอย่างเงี้ย
เออ
ทูเนี่ยผม
ไทยทูเนี่ยผัดกันเนี่ย
เอาเฉยดิ รอยังอ่ะมึงรอยังอ่ะ
เรื่องหาย
พี่สวัสดี
เจอแล้ว
ครับ อ่า โอ้ยอ่าได้ ได้เล่นเพื่อนแลบ
เอ็มมายัง
อ่ามาแล้ว
ไม่ไม่จ่าแลบได้เล่นครับจ่าแลบ แล้วมัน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 แต่งแบบเครื่องฮาร์เลย์ได้ปะกันเนี้ย
ไม่ได้มั้งไม่ได้ได้
ไม่มาอะไรเนี่ยเองมาเองมาทำอะไรกันมาฝัดอะไรกันเนี่ย กว่าวันไหมครับโอ้โห
โดนได้
จ้าโอ้โห
สิบ sub มันน้อยไปเปล่าไอ้สัตว์
ทำอะไรกันก่อน
สิบ sub
คนละสิบสามคนก็สามสิบแล้วนะ
เอาเหรอ
เขาบอกไม่มีเคสแล้วพี่เขายกเลิก
ขอบคุณครับลูกไก่คุณสิบ gift sub ครับลูกไก่ขอบคุณครับ
เฮ้ยมึงขอบคุณอย่างเดียวได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เรียกตาแดงกำหมออะไรอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้อยู่
ขอบคุณครับขอบคุณสิบ gift sub จาก พี่เอ็กซ์ด้วยใครใครบ้างเนี่ย
ไปดูข้างนอกก็ได้
เดี๋ยวนะไฮเปอร์เทนมา เดี๋ยวนะพี่เอ็กซ์สิบ gift sub ขอบคุณครับลูกไก่สิบ gift sub ขอบคุณครับพี่เอ็มสิบ gift sub ขอบคุณครับ เดี๋ยว ตาแดงอ่ะอะไรคือตาแดงอ่ะ
ให้กูได้ของขวัญด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เออแล้วเขางงไปใหญ่
ให้กูได้เหรอ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามา
กูไม่ได้เหรอแล้วมันเหี้ยอะไรมันขึ้นหากูอ่ะ
เต้นเต้นเต้นโชว์ไว้เต้นโชว์ไว้
เออเต้นโชว์ดิเต้นโชว์ดิเต้นโชว์ดิไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่าสบาย
เต้นโชว์ดิสัตว์บอกวันนี้เต้นโชว์ดิเต้นโชว์ดิ
เร็วเต้นโชว์เร็ว
อย่าอย่า
เอาให้ได้เท่าไหร่เอา
เดี๋ยวใจเฉยโชว์เพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยเต้นโชว์ดิเต้นโชว์ดิสัตว์บอกวันนี้บอกวันนี้เต้นดิเต้นดิ
เดี๋ยว เต้นพี่เต้นนี่อย่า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 ขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับมาจากไหนกันน่ะ
เฉยเจอเฉยเจอ
เต้นอะไรอ่ะมึงจะกูเต้นเพื่อเต้นโชว์เหรอเฮ้ยดีๆอย่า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 เต้นโชว์กูเต้น
เฉยเจอเฉยเจอ
อย่าอย่าเลยจริงอย่าเลยขอละ
เอ็กมีใครเปิดกล้องบ้างวะวะ
ขอละ
เอ็ก
ขอละ
ถึงครับพี่ชายรู้ไป
เต้นหน่อย
อืมน้องไอมีครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้
อะไรนะ
เร็ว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 
จ้า
อะไรพี่
เดี๋ยวหาเพลงก่อนนะ
อะไรนะพี่
ยี่สิบวิ
เจอ
ไว้แค่ยี่สิบวิพอ
เดิมเหรอ
เอายี่สิบวิยี่สิบวิไปเต้นเต้นยี่สิบวิ
เขินว่าเชื่อมึงไม่ให้เต้นเฉยเลยใครเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย
อะไรพี่
เดี๋ยวนะ
เฉยเจอเฉยเจอแรป
ว่าไงว่าไงตอน
อะไร
อะไรอะไร
พี่เต้นทำไมเนี่ย
กูบอกเฉย
เดี๋ยวนะกูจะเต้น
เจอแต่งตัวเป็นช่างเลย
สี่เดือนแล้วงับรีเบิร์ทีวี
เอาดี
เฉยเฉยเต้นแล้วเฉยเต้นโชว์
ๆเต้นเพลงอะไรอ่ะเอาจ้าอะไรเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย
สาวสาวเดินกูตุ๋ยอ่ะพี่เติ้ลเอ้ยพี่เฉยเร็ว เฉยเร็วตุ๋ยสลับเร็วพี่เฉย
เฉยเจอเฉยเจอ
เพลงอะไรอ่ะต้องเพลงอะไรอ่ะต้องเพลงอะไรอ่ะต้อง
เลือกเยอะจังวะไอ้เหี้ยดิ
บ้าดิเอ๊ะโทษทีเพลงอะไรอ่ะต้องเอาเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะจากลุงครับขอบคุณมากขอบคุณใช่หรอมาจากลุงหรอขอบคุณพี่เอสครับขอบคุณพี่เอ็กซ์มากครับพี่เอสมากครับขอบคุณครับพี่เอสขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาสวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่าดิต้องจัดแล้วน้องชาย
ยืมรถหน่อยนะพี่
ไอ้เหี้ยแม่งใส่ขำร่วงออกมาไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงขำมึงหอบคอหอกมาไม่ได้ไอ้เหี้ยเฉยสัตว์
น้องคือกว่าพี
ไอ้เหี้ยมึงใส่เกงในหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เต้นน่ะ
สี่เดือนแล้วแหวว
เฮ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวจ่าไปหนึ่งดิว้าย กูต้องหากูต้องหาต้นแบบในการเต้นก่อน
เฉยเจอเฉยเจอ
กูต้องไปดูคนเต้นก่อน
เสื้อ
มันจะได้เต้นได้
เสร็จเมื่อไหร่หรอลุง
เสื้อเสร็จเมื่อไหร่หรอเดี๋ยวต้องรอก่อนครับแล้วสั่งทำประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เสร็จแล้วแป๊บเดียว
ไม่เฉยเนี่ยหลับตาใช่ปะแล้วก็สุ่มท่า
เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังก่อน
ได้ท่าไหนก็เต้น
เออท่าในเกมท่าในเกมท่าในเกมดิเฉยท่าในเกมดิเฮ้ยไม่เอาไม่เอาท่าในเกมเดี๋ยวกูลงหัวก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงบอกมาเอาท่าในเกมดิไอ้สัตว์ไอ้แล้ว
ไปแล้ว
ไอ้แล้วเอาบอกมาท่าในเกมท่าในเกมดีกว่าท่าในเกมดีกว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นตามไอซีดีกว่า
เออ
จ่าเลือกข้ามเลยถึงจะเต้นตามท่าจ่า
เออ
เอาเร็วเฉยเร็ว
เออไอ้ท่าท่าท่าเออท่ามึงได้ไอ้แล้วไอ้แล้วเอาท่ามึงแล้วมึงเปลี่ยนท่าเรื่อยๆเว้ยแล้วมึงไงดิ
ข้ามัน
มึงเปลี่ยนท่าไปเรื่อยนะครับแล้วมึงเปลี่ยนท่าไปเรื่อย
จ่าท่าใครอะกูต้องทำตามท่าใครอะ
ท่านี้ท่านี้
ท่าเขินวะ
แล้วไปแล้วบอกให้มันเปิดกล้องเต็มด้วยบอกเปิดกล้องเต็มด้วย
เดี๋ยวนะ
จอมันเต็มเลยจอจอกล้องอะเต็มเลยบอก
กางเกงมันสั้นอะบ็อกเซอร์อะ
บอกมันบอกมันเร็ว
จอใหญ่ได้จอใหญ่ได้เร็ว
เต้นเร็วทุกคน ไม่เห็นได้อะ
เจอเฉยเจอ
เอาไม่เห็นนะเอากล้องสูงหน่อยดิเร็ว สูงหน่อยเร็วกล้องสูงหน่อย
จ่าจ่าจ่ามึงจ่ามึงบอกเป็นกูไหมจ่าจ่าจ่าพูดเนี่ยจ่าจ่าอย่างเดียวอ่ะ
ไปไปเต้นแล้ว
เรื่องจ่าโคตรสั่งไงสัส
เฉยเจอเฉยเจอ
เวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจ ขอเฟซไลน์ได้ไหมพี่อยากจะพูดจามาชนแก้วกับพี่สักทีแม่กันและยาเห็นเธอยกยายเล่นหูเล่น
ไม่พอแล้วไอ้เหี้ย
เป็นบ้าตา
จะเป็นบ้าตายแล้ว
มีหลายช่องเลยที่กูเปิดไว้เนี่ยเอ็กซ์ที่พี่เปิดไว้เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปช่องห้า
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ใครดีวะไอ้ไอ้เสาร์อาทิตย์เนี่ยอะไรวะ เอ่อ โลโลหนึ่ง อี เอ็กซ์ ที วี อ่ะ
พี่เอส
โรเล็กหรือเปล่า
โรเล็ก
เออโรเล็ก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 หาคนเปิดกล้องดิมีใครเปิดกล้องไหม พวก เจ เค มันได้เยอะกันอยู่แล้วครับ เจ เค มันได้เยอะกันอยู่แล้ว
คืนนี้ได้ไปสามสี่คนแล้ว
เจ เค ได้เยอะกันอยู่แล้ว
ครับแบบ
เฮ้ยพี่เปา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 ให้พี่เปาเต้นเอ็ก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 
นะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโรเล็กเอาเอาพี่เปาพี่เปาพี่เปาให้พี่เปาเต้นก่อนพี่เปาพี่เปาพี่เปา มึงเอาพี่เปามึงเอาพี่เปาเร็วแกทำหน้าเซ็งแล้วไอ้เหี้ย เร็ว
ไปเอ็มมา
เอ็มเอ็มเอ็มพี่เปาพี่เปาพี่เปาเร็วเร็ว เร็วพี่เปาเร็ว
ยังไม่
จับพี่เปาหน่อยจับพี่เปาหน่อย
อัมทีดับเบิลยูเลิฟเลิฟ
ไปตาแดงกลับดิไปตาแดงกลับใส่พี่เปาดิไปตาแดงกลับใส่พี่เปาดิอยากเห็นพี่เปาเต้น กดไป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  กดไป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 
อะไรวะเนี่ย
กดไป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 
อะไรวะเนี่ย
พี่เปาปิดเสียงผมก่อนดิพี่พี่เปาปิดเสียงผมก่อนดิพี่เปา พี่เปาปิดเสียงผมก่อนดิพี่พี่เปาปิดเสียงผมก่อนดิเออนั่นแหละพี่นั่นแหละ
อ้าว ก็ปิดแล้วอ่ะแล้วกูต้องทำยังไงอ่ะก็ปิดแล้วอ่ะเต้นเหรอ เต้นยังไงอ่ะ how ยังไม่ได้เข้าเกมเลย <laughs> เต้นยังไงอ่ะครับเฮ้ยกูทำยังไงอ่ะกูทำได้หมดอ่ะเอาจริงเออทำไงอ่ะ แล้วเต้น โอ ซี แล้วแล้วคืออะไรอ่ะเราไม่ได้เข้าเกมเลยยังไม่ได้เข้าเกมเลยเพิ่งเข้าเกม
X X X ร้อย sub ไปดิร้อย sub ร้อย
เต้นอะไรก็ได้
sub ร้อย sub ร้อย sub ร้อย sub
ฮะ
แล้วต้องเต้นยังไงครับ
ร้อย sub ร้อย sub ร้อย sub
เราจับให้ใครอ่ะ
เต้นตามไอ ซี กูยังไม่ทันเต้นเลยครับ
กดร้อย sub ดิไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันเต้นเลยยังไม่ได้เข้าเกมเลยเลยเนี่ย
รีเบิร์ททีวีทาแดงรีเบิร์ททีวีทาแดง
แล้วกูต้องทำยังไงอ่ะมันก็ไม่มีมีเพลงเนี่ย ตอนนี้เพลงหายไปแล้วเนี่ย เพลงมันหายครับแชทแป๊บนึงนะ โชว์พุงเต้น ก็รู้ก็เต้นแต่แต่เต้นอะไรคือมันต้องมีความหมายของการเต้นเว้ย คือจะให้อยู่ดีมาเต้นมันเต้นไม่ได้ <laughs> ให้กูทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวดิแชท
แกล้งสตรีมเบอร์แกล้งสตรีมเบอร์เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เต้นยังไงครับไม่เข้าใจแป๊บนึงดิขอเข้าเกมก่อนก็ได้เดี๋ยวรอเข้าเกมก่อน
รอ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 
เต้นตาม ไอ ซี เออเดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บนึงครับ
เออเออ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอเข้าเกมแป๊บนึงครับ ก็รู้สนุกอะมันสนุกแต่มันเข้ายังไงอะมันให้ทำยังไงอะเต้นยังไงอะไม่เข้าใจ แป๊บนึงนะ มาแบบงงๆ แป๊บนึงนะเต้นยังไงอะ เต้นยังไงอะครับ
คนจริงจริงๆพี่เปา
พี่เปาบูธลมเหรอ ร้อยกิฟต์คืออะไรวะ
สวัสดีครับ
เต้นตามคู่หูมันมันไม่ไม่เดี๋ยวรอเข้าเกมก่อนก็ได้แป๊บนึงนี่พี่เปาไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย แล้วหูฟังมันก็ไม่ได้ไวเลสด้วย
ไปในเดมันยาเลซิตี้จะไป all day จะไปจะมาจะคิดเด
ไอ้กูเต้นจริงๆเหรอ
เลี้ยวแหวว
ปั่นสตรีมเมอร์นะปั่นพี่เปา เดี๋ยวไปปั่นใครอีกก็ไม่รู้
เต้นตามท่าเต้นในเกมมันก็เต้นได้ไม่เต้น
ให้สตรีมเมอร์หญิงก็ดีนะครับ
รู้มันต้อง
เอาชีวิตผมหรือว่าจะเอาไงฮะ
จะเข้าไปเต้นเลยหรือว่ายังไง
ฮะไอสัตว์ ห่วงชีวิตกูบ้างก็ดีนะไอ้เหี้ย
เต้นจริงๆเหรอก็เดี๋ยวดิเนี่ยอยู่ร้านแล้วเนี่ย อ่ะแล้วกูทำอะไรอ่ะให้กูทำอะไรอ่ะ ไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยครับ
เอ็กเอ็กจัดดิเอ็กจัดดิจัดให้เปาดิแกบอก
ไม่มีอะไรเลยครับให้ทำอะไรครับ ให้ทำอะไรครับ
สี่เดือนแล้วครับ
เปิดคลิปตอนติแล้วเต้น หาทำก่อนเต้นโชว์ก่อน ให้ทำอะไรอ่ะ <laughs> ให้เต้นแบบตอตติเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ เปิดเพลงเพลงกัลยาเหรอ แล้วกัลยาเราเต้นยังไงอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะเสียงตำรวจมามันไม่ใช่มันไม่ใช่หรอกไม่ใช่
ไอ้แก๊งกูตีกันยังอยู่ปะเนี่ยไอสัตว์ ประเด็นดูก่อนว่าแก๊งผมตีกันอยู่ปะอ๋อไม่ไม่
แล้วกูต้องเต้นยังไงอ่ะ
เขาเป็นอะไรตายอ่ะพี่
ลิง บ้ามันก็โดนโดนกระทืบตายดิ
เต้นอย่างเงี้ยเหรอ
หมัดปืนยางยืด
ถามจริงเหรอเนี่ยถามจริงเหรอเนี่ย
เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้ไหม
ต้องเต้นอย่างเงี้ยเหรอ คือยังไงอ่ะ
เสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้อง
แบบทำยังไงอ่ะมันก็เต้นได้อ่ะ
ยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่เจอรักไม่รักช่วยบอกให้รู้
พี่บอกเป็นคนจริงจังอะ
เลยว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักที่ดียกไว้ทีละกัน
ก็เต้นเต้นเต้นได้แล้วไงต่อครับพี่เปางงครับ
สวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าเขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าที่ใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวที่ไม่ตามมาตียอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่เจอรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ตรงที่สิหนูทำใจให้กันไม่ได้หลอกไม่ได้รวยไม่ได้มาคุยให้เธอสนใจก็แค่ผู้ชายธรรมดาไม่มีบัตรโปรถโปมากมายช่วยบอกได้ไหมต้องทำยังไงถึงจะได้ใจน้องนาง
ท่านี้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 
แตกแล้วเนี่ย
ท่านี้ท่านี้ท่านี้
สายตาเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจขอเป็ดลายได้ไหมพี่อยากจะพูดจามาชนแก้วกับพี่สักทีแม่กันละยาเห็นเธอยกย้ายเล่นหูเล่นตาพี่แทบจะเป็นบ้าตา น้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักที่ดียกไว้ทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้น สวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าเขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวทุกตามมาคือยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอ
พี่บอกแม่งเอวโคตรผิวไอ้เหี้ย
ไม่รักช่วยบอกให้รู้ตรงที่สิหนูทำใจให้กัน
โอ้แล้วแกไม่หยุดด้วยนะประเด็นนะ โอ้เอวโคตรผิว แกสนุกแล้ว
พอ พี่อายเขา มันไม่ได้เตรียมมา พอโอเคครับ
อ่ะพอพอพอมาเข้าเกมต่อเอ็งฝากต่อด้วย
โอ้ยมึงซื้อให้กูยังได้
เอ็งฝากต่อด้วย
หืม
ฝากต่อด้วยไปกดเลยก็ได้กดไปก็ได้
โอเคโอเค
ไม่คือตอนเนี้ยผมกำลังทำคอนเทนต์นะฮะคอนเทนต์คือเดี๋ยวว่าจะทำคอนเทนต์แบบว่า กด sub กด donate อะไรประมาณเนี้ยเพื่อ เพราะว่าตอนเนี้ยอาการของสตรีมเมอร์นะครับส่วนใหญ่นะครับอาการของสตรีมเมอร์หรือว่าอะไรสตรีมเมอร์แล้วแต่เพราะว่า ยังไงเดียเป็นอาการที่ปวดหลัง หรือว่าไม่ได้ค่อยออกกำลังกาย ก็เลยแบบ มาเป็นแบบ ให้ทุกคนได้ออกกำลังกายกันอะไรประมาณนี้ ใช่ แต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวต้องทำ
เลขเสื้อผ้า
เล่นเกมก่อน
พี่เป็นคนใช้แล้วอ่ะ
ไปปาปา
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity